อะค่ะคิดแค่นี้เองว่าต้อง ทำทุกอย่างอะค่ะให้ลูกสำเร็จ ในสิ่งที่ลูกเป็นอย่างเงี้ย
มีเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ คุณแม่เนี่ยของน้องกำลังพูดอยู่ผมเชื่อว่าทำให้มุสลิมหลายคนกำลังปาดน้ำตาอยู่
คุณแม่เนี่ยค่ะ <laughs> เพราะว่าต้องบอกว่ามันยากอะคือสังคมของเรา
ครับ
ความเชื่อ ความ การดำเนินชีวิตอาหารการกินเราต้องเปลี่ยนหมด
เขากินกลับไปกินอะไรที่ไม่ฮาลาลไหมครับ
ไม่ได้อะค่ะเราต้องกินอาหารที่ร้านที่เป็นคนมุสลิมทำด้วยซ้ำคือถ้าไม่ขายก็หากินยากต้องทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดแต่เราถามว่าลำบากไหมก็ไม่นะเพราะเราทำอย่างนี้มาเป็นปีแล้วจะ2 ปีแล้วค่ะเนี่ย
มาชาอัลลอฮ์
คือต้องอยู่เขาจะมาบอกเองว่าเขาต้องกินยังไงอยู่ยังไงแต่งตัวแบบไหนทำอะไร เขาจะ
คุณแม่ครับ
มาบอกเราค่ะ
อิสลามไม่มีวิธีการว่าจะบังคับขู่เข็นหรือให้ใครมาเป็นอิสลาม
ใช่อ่ะเชื่อ
ฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณแม่เนี่ยนะ ลองคิดพินิจให้ดีผมเชื่อว่าทุกคนกำลังอ้าแขนพร้อมที่จะต้อนรับประชาชาติเข้าสู่อิสลาม
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะเชื่อว่า
นะ
มาบังคับให้เด็ก7 ขวบที่เกิดมาที่ไม่ได้สัมผัสมาตั้งแต่เกิดนะคะมาให้มีการดำเนินชีวิต
ถูกต้อง ฮะ
ถ้าเป็นพุทธเหมือนศีลแปดอะ
อาจจะมากกว่านั้นอีก
คือ มากกว่าสิคะมากกว่าเพราะศีลแปดของคนพุทธคือจะเป็นพระที่เอามาปฏิบัติเท่านั้น
ฮะ ฮะ
โดยรวมอะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันยากมากอะแล้วเหมือนพอเรามาอ่านหรือศึกษาตามลูกเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า คือ พูดอะไรคิดอะไรสื่อสารอะไรกับเรา เราก็จะได้เข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อสารกลับมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้ถือเป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่เราเชื่อว่า ไม่มีอำนาจไม่มีความยิ่งใหญ่นอกจากพระองค์เมื่อพระองค์ต้องการ
ค่ะ
มันก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะดูสิครับแค่เราเนี่ยยังเกิดขึ้นมาได้และนับภาษาอะไรกับโลกจักรวาลชั้นฟ้าทั้งหลาย
ค่ะ
พระองค์แสดงความรับผิดชอบองค์เดียวว่าเนี่ยคือผลงานของพระองค์รวมไปถึงจิตใจของเด็กน้อยๆคนนี้ด้วย ที่พระองค์เลือกแล้ว นะฮะแสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้มาทำภารกิจอะไรในงานนี้ครับ
ค่ะ FATIMAH เขาอยากให้เพื่อนคนหนึ่งได้กลับมาเรียนหนังสืออะค่ะ
อยากให้เพื่อนคนหนึ่งกลับมาเรียนหนังสือมันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเขาครับ
ค่ะค่ะ คือเหมือนจะไม่ได้ส่งเสริมให้กลับมาเรียนอีกอะค่ะ เหมือนจะไม่ได้กลับมาเรียนอีกซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นมุสลิมอิสลามเต็มตัวแต่เพื่อนที่เขาช่วยเนี่ยเป็นศาสนาพุทธนะคะ
อัลลอฮฺอักบัรครับ
<laughs> แต่เขามองว่ามันไม่ถูกต้องอะว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงไม่ได้กลับมาเรียน เขาก็เลยเหมือนมาปรึกษาคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกทำอย่างนี้อย่างนี้เขาเลยเอาถุงผ้าจากเศษผ้าจากเมืองจีนที่เป็นผ้าม่านนะคะมาให้ที่ร้านม่านเย็บ แล้วเขาก็เอามาขาย30 บาทแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าเขาแล้วก็จะว่าจะมาทำบุญเอามาซื้อหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเขา
อัลลอฮ์ หมดหรือยังฮะ
หมดแล้วค่ะ
นี่เขารอจะซื้อกันไม่ใช่ใบละ30นะครับเนี่ย มีไหมครับ
เหลือ3 ใบไม่รู้แขวนอยู่ข้างหน้าโรงเรียน
ไปเอามาเลยครับ3 ใบนั้นอยู่ไหนครับพี่น้องครับใครจะซื้อบ้างครับกระเป๋ายกมือขึ้นสิครับพี่น้องครับ ใครจะช่วยอุดหนุนน้องคนนี้ขายกระเป๋าเพื่อมาแล้วฮะเพื่อที่จะเอาเงินให้เพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมกลับมาเรียนหนังสือครับพี่น้องครับ มีอยู่3 ใบเท่านั้นนะตอนนี้นะครับแต่เราไม่ขายแล้วนะฮะใบละ30นะ เท่าไหร่ครับผู้กอง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ แบบมะบอก 1,000แล้วฮะ บางหมัดให้บางหมัดกับแบบมะบอก 1,000 แล้วพี่น้องครับกระเป๋าจากฝีมือเด็กคนหนึ่ง ทำขึ้นมา เอามาขาย แล้วเพื่อที่จะให้เพื่อนผู้เป็นที่รักของเธอที่ไม่ใช่มุสลิมกลับมาเรียน เป็นเรื่องที่ หมดไปแล้วมั้งครับเนี่ยมีคนแอบไปคว้าก่อนหรือเปล่า เราพูดเสียงดังเกินไปหรือเปล่าไหนร้านอยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ไหนฮะ
อยู่ข้างหน้าเป็นเสาแขวนเสื้อค่ะ
แล้วการขายกระเป๋าได้มันจะนำเงินมาช่วยเหลือเพื่อนเขาได้ยังไงฮะ
ทำยังไงบอก
บอกกับตัวเองเลยครับ
ทำยังไงอะ
หนูขายกระเป๋าใบละ30แล้วจะช่วยให้เพื่อนกลับมาเรียนได้ยังไงคะ
เอาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ
อ๋อเหรอเรื่องใหญ่อยู่ตรงนี้ ไหนคุณครูบ้านรถไฟอยู่ไหนเนี่ย ค่าเทอมแพงหรือเปล่าครับที่เนี่ย นะ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงยังครูอ่านล้อเล่นครับ
ผ่อนได้ด้วย
ผ่อนได้ด้วยนะ แต่เธอคนนี้บอกว่ามาแล้วครับพี่น้องครับ ลุงผู้กองรับเงินจากผู้ใหญ่ใจดีมาให้หนูเลยนะ
เนี่ยค่ะกระเป๋าขายของเขา
ครับไหนชูให้ดู ใบนี้หรือเปล่า30 บาท ใบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงผ้าแบบนี้ค่ะ
อ๋อถุงผ้าแบบนี้ที่ขายเนี่ยนะแล้วอันไหนที่เธอทำเอง
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ทำก็มาขายเฉยๆไปที่ร้านให้
อ๋อไปซื้อมาแล้วก็มาขาย
อายีทำออกแบบเองอะไรเอง
อ๋อครับครับ นะหนูไปช่วยเพื่อนหนูได้เลย นะครับวันนี้ทุกคนในงาน เขาประทับใจในตัวหนูมาก อ๋อบางอีซาบอกว่าน้องเขาอ่านกุรอานได้ด้วย ในโอกาสนี้เนี่ยจะให้ น้องได้อ่านกุรอานสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ ให้พวกเราได้ฟังกันได้ไหมครับรวมไปถึงท่านผู้ชมทั่วประเทศเลยนะที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเชิญครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮ์มานิรอฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อาดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมักรูบิอะลัยฮิมวะลอฎอลลีน อามีน
คุณแม่ครับ นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเนี่ยพวกเราไม่ได้เรียกว่าความบังเอิญนะ แต่นี่คือพระเจ้ากำหนดมาแล้ว ขอชื่นชมคุณแม่ที่เป็นคุณแม่ที่ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ตั้งกำแพงเรื่องของความเชื่อกับลูกแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่านี่คือการงานของพระเจ้าอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้ต้อนรับคุณแม่อีกคนเข้ามาเป็นครอบครัวของเรา
ต้องอดทนและเข้มแข็งมากๆเลยอะค่ะ
อะไรบ้างที่คุณแม่บอกว่าต้องอดทนและเข้มแข็ง
ความแตกต่างมั้งคะ
ความแตกต่างทำให้เราต้องอดทน
ความแตกต่างและความ ไม่เข้าใจความไม่ได้ศึกษาความที่เรียนรู้จากสื่ออะค่ะ
เรียนรู้จากสื่อว่าเป็นไงอิสลามนี่เป็นไงฮะ
โหดร้ายทารุณ
ครับ
รุนแรงก่อการร้ายแบบนั้น
ฮะ
เป็นการเรียนรู้จากสื่อที่ผิด จริงๆแล้วศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เป็นปรัชญาลึกซึ้งมาก
เขา ครับ
คือเริ่มมาเรียนรู้หลังจากที่ลูกเข้ามุสลิมอิสลามได้1 ปีครึ่งนะคะมาเรียนรู้ที่หลังจากลูกนะคะ
ครับ
ก็
แล้วคุณแม่ฮะ
จริงๆศาสนาอิสลามเนี่ยเหมือนที่บอกว่าอิสลามแปลว่าสันติสุขใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆสอนให้ไม่โอ้อวดสอนให้ไม่หยิ่งผยองไม่ก้าวร้าวสอนให้สุภาพและมีมารยาทคำว่ามีมารยาท ในคำแปลค่ะจะเยอะมากว่าต้องมีมารยาทมีมารยาทแม้แต่กับศาสนาอื่นด้วยซ้ำมันไม่ใช่อย่างจากสื่อหรือจากสิ่งที่เรารู้
ครับ
หรือแม้กระทั่งจากสิ่งที่ครอบครัวอิสลามเอง มีข้อกังขา จากความไม่เชื่อในศาสนาค่ะจริงๆแล้วศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เอามาใช้ในชีวิตและดำรงอยู่ได้จริง
ครับ
เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะแล้วมีแต่ความสันติสุขและมีแต่ความสงบสุขเพราะทุกอย่างที่อ่านทุกอย่างที่ศึกษาเป็นปรัชญาหมดเลยมันเป็นการศึกษาเป็นความรู้ที่มีข้อพิสูจน์จริงที่มีบททดสอบจริง
อืม
จาก คือไม่ใช่ต่างสำนักแล้วบิดเบือนนะคะ
อืม
ทุกอย่างจะต้องตามในอัลกุรอาน
ครับ
ทั่วโลกทุกตัวอักษรเปลี่ยนแปลงไม่ได้คือช่วงหลังๆจะเรียนจากท่านปู่เยอะด้วย
ท่านปู่นี่เป็นใครฮะ
ท่านปู่ก็คือที่ปรึกษาทรงผู้ทรงคุณวุฒิของที่นี่ค่ะที่โรงเรียนบ้านรถไฟ
อ๋อครับ
IEP
ขอชื่นชมผู้บริหารทุกท่านนะครับท่านทำหน้าที่ ในการดะวะห์เชิญชวนผู้คนได้อย่างดีเราได้เห็นฮะ
แล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนที่นี่ค่ะที่ต้องบอกว่าที่นี่เลยอะค่ะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่จะให้เมล็ดพันธุ์ของความเป็นมุสลิมอิสลามเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด
ครับ ครับ
ต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงที่เราเรียนรู้จากความเป็นคนต่างศาสนา
ลูกเคยสอนประโยคนี้ไหมครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
เขาพูดบ่อยอะค่ะ
พอจะกล่าวได้บ้างไหมซ้อมๆมายังฮะ
เขาให้ท่องเป็นคำๆแต่ยังไม่ได้ค่ะสอนละหมาดด้วย
ลองสักหน่อยไหม เคย สอนมะยังลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
ที่ให้ท่องเหมือนกับใช่
คุยน้อง หรือสอนมายังครับ ตอนนี้กำลังวางแผนทำอะไรอยู่
วางแผนทำให้แม่ทำอะไรอยู่สอนให้แม่ทำอะไรที่ท่านปู่บอกอ่ะสอนให้แม่ทำอะไร
ครับ คุณปู่บอกสอนให้แม่ทำอะไร
สอนให้แม่อาบน้ำละหมาด
สอนให้แม่อาบน้ำละหมาด นะเอาเป็นว่าวันไหนคุณแม่พร้อมแล้วนะพวกเราจะให้กำลังใจ นะ
พร้อมค่ะแต่ว่ายังติดอยู่ตรงที่ว่า คือจริงๆแล้วได้นัดกับท่านปู่เอาไว้แล้วด้วยในวันที่เราจะปฏิญาณตนแต่ว่าพอดีสามีคือก็ต้องขออนุญาตสามีก่อน
ครับ
แต่เป็นที่แปลกว่ากับลูกเนี่ยเหมือนเขาก็อยู่เคียงข้างเราที่จะยืนหยัดและสู้ในสิ่งที่ลูกเชื่อและเป็นกับสังคมของเรารอบข้างแต่พอมาถึงตัวดิฉันเหมือนสามีเหมือนกับว่า
ครับ
ไม่ได้ห้ามนะคะแต่เหมือนกับว่า เหมือนอยู่กันก่อนได้ไหมอยู่กันเพื่อที่จะเป็นด่านปกป้องลูกกันก่อนได้ไหมเพราะว่าเราต้องมีด้านปัจจัยที่อยู่ในสังคมที่ต้องมาเกื้อกูลเราอยู่
สามี แสดงอาการรู้สึกไม่ค่อย
ไม่เลยค่ะอย่างอาหารหรืออะไรเนี่ยเขาเรียนรู้เร็วมากแต่เขาไม่เคยพูดเท่านั้นเอง ค่ะ ยังค่ะยังเขา
เอาเป็นว่าเรายินดีต้อนรับทั้งครอบครัวนะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณครูครับช่วยส่งข่าวด้วยนะครับ วันที่เขามารับ กะลิมอชะฮาดะห์ผมจะเอาช่างภาพมา ให้คนทั้งประเทศมุสลิมได้ดูกันได้รู้ว่านี่เรื่องราวของ การ ตักเดรของอัลลอฮ์นะพระองค์ได้ลิขิตให้บ่าวผู้ศรัทธาวันนั้นที่เธอกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์นี่6 ขวบเดินมาบอกคุณครูว่าอยากจะเป็นมุสลิม และวันนี้ เด็กคนนั้นมาบอกแม่ว่าแม่เป็นมุสลิมเถิดหลังจากพี่ชายเป็นเรียบร้อยแล้ว
บอกแม่ก่อนสอนอาบน้ำละหมาดก่อนให้ปฏิญาณตนก่อนแต่พอดีเราต้องมาปรึกษากันกับคุณพ่อเขาระหว่างที่มามัวแต่ปรึกษากันกับคุณพ่อแล้วก็จะคุยกันช่วงจังหวะเวลาไหนดีในระหว่างเนี้ย10
ครับ ครับ
วันพี่ชายเป็นอิสลามไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ได้มาบอกคุณแม่ด้วยนะ
บอกว่าจะสุนัตแล้วก็ไม่ได้คิดไกลไปกว่านั้นเพราะคิดว่าเป็น
สุนัตคือคลิปนะฮะอ๋อครับ
ค่ะ ภายใน10 วันที่พูดเนี่ยค่ะจนถึงวันนี้ค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเขาก็ตั้งชื่อให้พี่ชายใหม่ว่าอามีน
เป็นคนตั้งชื่อพี่ชายด้วยอัลลอฮฺอักบัร
ตอนกำลังจะขิบเลย
แล้วฮะ
อยู่ในกระโจมมาเขาบอกเขาคิดชื่อได้แล้ว
โอ้ อามีนรู้ไหมคุณแม่ว่าแปลว่าอะไร
เขาเคยแปลให้ฟัง ใช่ผู้ดำรงตนด้วยความซื่อสัตย์หรือเปล่าคะ
อัลอามีนนั่นคือฉายาของรอซูลุลลอฮ์แต่ว่าอามีนเนี่ยมุสลิมจะกล่าวกันบ่อยวันนึงเวลาอ่านกุรอานอามีนขอพระองค์ทรงตอบรับ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเป็นชื่อที่ไพเราะมาก คุณแม่อยากชื่ออะไรฮะ
เขา
ครับ
ตั้งชื่อให้แล้วว่าฟาติฮะไม่ทราบว่าแปลว่าอะไร
โอ้ เยี่ยมมากเลยอ่ะเป็นชื่อที่ไพเราะมากเลยนะฟาติฮะ
วันที่เขาให้อาบน้ำละหมาดปฏิญาณตนนะคะ
เชื่อว่าอินชาอัลลอฮ์นะฮะเป็นพระประสงค์ของพระองค์เนี่ยผมคงจะได้คุยกับ คุณฟาติฮะอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปนะ
แปลว่าอะไรคะ
ก็เป็นชื่ออัลกุรอานบทที่มุสลิมอ่านมากที่สุด ที่ทุกวินาทีตั้งแต่ 1,400 กว่าปีเนี่ย อัลกุรอานบทนี้ไม่เคยหยุดอ่านเลยแม้แต่วินาทีเดียวเชื่อไหม
ค่ะ
เพราะในขณะที่เราอ่านอัลกุรอานบทนี้ไปแล้วเนี่ย อีกชั่วโมงหนึ่งถัดไปในประเทศที่เวลาเหลื่อมกันอยู่เขาก็จะอ่านฉะนั้น 1,400 กว่าปีแล้วเนี่ยที่กุรอานบทนี้ลงมาโลกนี้ไม่เคยมีการหยุดเสียงกุรอานแม้แต่วินาทีเดียว
ค่ะ
นะฮะ ครับ ฮะญารัศมีนะครับยะซากัลลอฮุค็อยรอน
ต้องบอกว่าได้ค่าหนังสือแล้วรวมไปถึงค่าเทอมที่จะผ่อนงวดแรกแล้วนะคะ
อ๋อ ครับเอาละครับเราคงใช้โอกาสนี้ให้น้องเขาเดินไปนะฮะใครจะอุดหนุนเขานะครับก็ไป ทางด้านล่างเลยคุณแม่ไม่ต้องไปขายที่ร้านแล้ว แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องคงจะให้การต้อนรับเด็กน้อยผู้น่ารักคนนี้นะครับน้อง <coughs> ปริดานะฮะ คงจะให้ได้ ลาท่านพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ ครับครับครับ ให้สลามท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
หนูกล่าวยะซากัลลอฮ์ได้ไหมคะ
มาน
ยะซากัลลอฮุค็อยรอน
เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ
ญะซากัลลอฮุค็อยรอน
ชัดเจนมากนะครับนี่ครับถือไว้ด้วยครับ
่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่
นะ พี่น้องใครจะมาอุดหนุนรีบเลยนะฮะ
อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows หลักศรัทธาอะกีดะห์ที่มี สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้ เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมากเท่าไรอัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows พระองค์ทรงรู้